การประเมินครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น ระดับภาคเหนือ นางสาวศุภรดาเมืองแก้ว ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเอ็ด บ้านห้วยยะอุ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง อายุ สี่สิบหก ปี ภูมิลำเนาเดิม จังหวัดพิษณุโลก วุฒิการศึกษาปริญญาตรี วิชาเอกปฐมวัยศึกษา เกียรตินิยมอันดับสอง ราชภัฏพิบูลสงคราม ปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมเวลา สี่ ปี สี่ เดือน ข้าพเจ้าให้ความรัก ความเอาใจใส่ดูแล เอื้ออาทร ความทุกข์ความสุขของนักเรียน มีความรับผิดชอบและตรงต่อเวลา ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามกรอบศีลธรรม และวัฒนธรรม ข้าพเจ้าใฝ่หาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และเชื่อว่านักเรียนทุกคนมีศักยภาพและพัฒนาตนเองได้ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนเป็นสำคัญ และการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รู้เป้าหมายของการจัดการศึกษา และเป้าหมายของหลักสูตร มาตรฐานของผู้เรียน มาตรฐานชาติ เนื่องจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเอ็ด บ้านห้วยยะอุ ตั้งอยู่บนพื้นที่ราบภูเขา มีนักเรียนชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง เผ่ากะเหรี่ยง พม่า และคนไทยเป็นเขตบริการทั้งสี่หมู่บ้าน ดังนั้นการจัดการเรียนรู้ให้เหมือนกับชุมชนพื้นที่ราบเป็นไปได้ยาก จึงต้องจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยสอดคล้องกับท้องถิ่น ความต้องการของชุมชน ได้ประมวลความรู้เกี่ยวกับการศึกษาที่สมดุลสี่อย่างคือ พุทธิศึกษา จริยศึกษา พละศึกษา หัตถศึกษา พัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์หลักสูตรและการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเน้นให้ผู้เรียนค้นคว้าหาความรู้เองได้อย่างหลากหลาย จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดสิ่งแวดล้อมและบรรยากาศที่ปลุกเร้าหรือจูงใจ เสริมแรงให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เต็มศักยภาพ เข้าใจและเอาใจใส่ผู้เรียนเป็นรายบุคคลอย่างทั่วถึง สามารถจัดกิจกรรมและสถานการณ์ให้ผู้เรียนแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับผู้เรียนและระหว่างผู้เรียนกันเอง โดยการสังเกตและการเก็บข้อมูลเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน จนนักเรียนเกิดการเรียนรู้เต็มศักยภาพ ฝึกให้นักเรียนคิดแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองได้ด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้สื่อและใช้การเรียนรู้ที่หลากหลาย เชื่อมโยงประสบการณ์จริง โดยร่วมมือกับชุมชน และนำผลมาปรับปรุงและพัฒนา ปลูกฝังระเบียบ ค่านิยม และคุณธรรมตามวิถีสังคมไทยและสังคมโลก และส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน และสามารถศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง จดบันทึกความรู้ให้เป็นระบบ และนำความรู้ไปปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ สามารถประเมินผลการเรียนการสอนตามสภาพจริง และอิงพัฒนาการของนักเรียน มีการประเมินเพื่อวินิจฉัยจุดเด่น จุดด้อย เพื่อปรับปรุงการเรียนการสอน และตัดสินผลการเรียน นักเรียนทุกคนได้รับการตัดสินผลการเรียนรู้ผ่านเกณฑ์การประเมิน พัฒนาทั้งสี่ด้าน และได้เลื่อนชั้นทุกคน จากผลงานที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ ได้ประสบผลสำเร็จจนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ ผลงานที่เกิดขึ้นกับตนเอง ระดับชาติ เป็นครูผู้รับผิดชอบโครงการ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรม วิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน แข่งขันเข้ารอบคัดเลือกระดับประเทศ ประเภทความสามารถพิเศษคัดลายมือ ชั้น ป สี่ ถึง ป หก โครงการรักภาษาไทย เนื่องในงานวันภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คุรุสภา เครือข่ายองค์กรงดเหล้า สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ระดับภาค เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการประกวดคัดลายมือ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม เนื่องในงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้าของคนเดินดิน จากสำนักงานศึกษาธิการภาคสอง ภาคเหนือตอนล่าง ผลที่เกิดกับนักเรียนที่รับผิดชอบจนประสบผลสำเร็จได้แก่ ระดับชาติ นักเรียนผ่านการคัดเลือกการแข่งขันระดับประเทศ ประเภท ความสามารถพิเศษ คัดลายมือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับภาค รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการประกวดคัดลายมือ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม เนื่องในงาน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้าของคนเดินดิน จากสำนักงานศึกษาธิการภาคสอง ภาคเหนือตอนล่าง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้น ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการสร้างภาพด้วยการประดิษฐ์ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม รางวัลเหรียญเงิน การเล่านิทานประกอบสื่อ ระดับปฐมวัย รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันอาหารจานเดียว ประเภทข้าวและขนมหวาน รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันรวมศิลป์สร้างสรรค์ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม ระดับกลุ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มสี่แคว รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมคัดลายมือ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม ป สี่ ถึง ป หก และ ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเดาะบอล ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ระดับมัธยมชาย และระดับมัธยมหญิง รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเปตอง ทีมผสม ระดับมัธยมศึกษา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันต่อปัญหาอาเซียน ระดับมัธยมศึกษา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันมารยาทไทย ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันกิจกรรมเขียนไทย ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันกิจกรรมเขียนไทย ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ระดับกลุ่มโรงเรียนพะวอ ด่านแม่ละเมา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้น ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างภาพด้วยการประดิษฐ์ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การเล่านิทานประกอบสื่อ ระดับประถมวัย รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันรวมศิลป์สร้างสรรค์ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม ผลงานระดับสถานศึกษาที่รับผิดชอบจนประสบผลสำเร็จดังนี้ รางวัลโรงเรียนพระราชทานคงสภาพ รางวัลโรงเรียนต้นแบบภาษาเพื่อการสื่อสาร ภาษาพม่า รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง โล่รางวัลและเกียรติบัตรดีเด่น ประเภทโรงเรียนหกอเข้มแข็ง โล่รางวัลสื่อมวลชนศึกษา ถ้วยรางวัลเหรียญทองการแสดงฟ้อนเงี้ยว รางวัลสถานศึกษาพอเพียง โล่รางวัลนวัตกรรมการป้องกันลูกน้ำยุงลาย ชนะเลิศการนำเสนอโรคอ้วนในโครงการโรงเรียนต้นแบบลดภาวะโรคอ้วนและปัจจัยเสี่ยงด้วยหลัก หกอ และเป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นวิทยากรระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง และได้รับเกียรติบัตรครูดีเด่นไม่มีวันลาระดับโรงเรียน ผลจากการดำเนินงานที่เป็นเลิศทำให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จและมีความภาคภูมิใจมากที่สุด คือลูกศิษย์เป็นคนดีของสังคม ประเทศชาติ และได้ไปศึกษาดูงานประเทศเวียดนาม นับว่าเป็นเกียรติประวัติอย่างยิ่งของชีวิตข้าราชการครู ข้าพเจ้าขออัญเชิญนิพนธ์ ศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ออกดอกคราวใดงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล